สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังและติดตามช่อง ของเรานะครับ วันนี้นะครับวันที่วันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับธันวาคม หัวข้อในการแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้คือผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ในยุค ที่โลกนะครับเต็มไปด้วยความบาป พระคัมภีร์ได้กล่าวว่ายังไงครับในหนังสือปฐมกาลบทที่หกข้อห้านะครับพระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขอพระองค์ทรงเจิมทั้งผู้พูดและผู้ฟัง ในวันนี้ในคลิปนี้เพื่อให้ได้รับพระพร ต่างๆอย่างมากมายขอพระเจ้าได้โปรดพูดกับเขาอย่างเฉพาะเจาะจงแต่ละคนในเราอธิษฐานและขอมอบเวลาจากนี้ไปไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน แต่ท่ามกลางความมืดมนนั้นนะมีบุคคลหนึ่ง นะณเวลานั้น นะครับในปฐมกาลบทที่หก มีบุคคลหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นขึ้นมาเลยชื่อของเขาชื่อว่าโนอาห์ โนอาห์นะครับเป็นชายผู้ที่พระเจ้าเลือกชายที่พระองค์นั้นทรงโปรดปรานเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าโนอาห์เนี่ยเป็นคนชอบธรรมนะครับแบบไร้ตำหนิไร้ทิฏฐิ เรามาดูข้อต่อมาครับในหนังสือปฐมกาลบทที่หกข้อเก้า ต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์โนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อม ในสมัยของเขาโนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า เขาไม่ใช่คนโนอาห์นะครับเขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาเลือกสิ่งที่ถูกต้อง แม้คนทั้งโลกเลือกสิ่งที่ผิดก็ตาม คำว่า โนอาห์นะครับดำเนินกับพระเจ้าคืออะไร การการดำเนินกับพระเจ้าคือการเดินกับพระเจ้า คือการมีชีวิตที่สอดคล้องกับ หัวใจของพระองค์นะครับไม่ใช่แค่รู้จักพระองค์เท่านั้น แต่อยู่กับพระองค์ทุกวันอยู่กับพระองค์เสมอ อยู่กับพระองค์ในทุกลมหายใจในทุกย่างก้าว เพราะฉะนั้นโนอาห์เนี่ยนะครับ เชื่อฟังแม้สิ่งนั้นดูเป็นไปไม่ได้ แม้ไม่เข้าใจ แต่เลือกที่จะเชื่อฟังนะครับในข้อต่อมาคือในหนังสือปฐมกาลบทที่หกนะครับข้อยี่สิบสอง ได้บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไรโนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ ขีดเส้นใต้ว่าฮะทุกประการ พระเจ้านะครับให้โนอาห์นั้นสร้างเรือยักษ์ เหมือนที่พี่น้องรู้เรื่องราวดีนะครับ ทั้งๆที่ณเวลานั้นเนี่ยไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีฝนตกหนักฝนจะตกน้ำจะท่วมหรืออะไรเงี้ยไม่มีแววเลย แต่โนอาห์ก็เลือกที่จะเชื่อฟัง อย่างเขาเรียกว่าอย่างสิ้นเชิง คือไม่รู้อ่ะให้สร้างก็สร้างอ่ะเชื่อนะ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ อ๋อจริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าแหละเป็นเรื่องของโนอาห์นี่แหละนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่โนอาห์สร้างเรือเนี่ย พระคัมภีร์ได้บอกว่าโลกในเวลานั้นเนี่ยเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย พี่น้องลองจินตนาการภาพนั้นนะครับ เรากำลังทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำ แต่ไม่มีใครเข้าใจ เราก็จะถูกมองว่าบ้า นะตลกขำทำอะไรเพ้อเจ้อถูกไหมฮะเพราะนั้นทุกครั้งที่เสียงค้อนของโนอาห์นะครับกระทบไม้ดังก้องก้องก้องปังปังปังนะฮะ คนข้างบ้านก็เดินผ่านแล้วก็หัวเราะ แล้วก็พูดว่าโนอาห์บ้าไปแล้ว ฝนที่ไหนจะมาตกขนาดนั้นนะ เด็กๆก็ชี้นิ้วนะแล้วก็คุยกันซุบซิบซุบซิบแล้วก็ขำคิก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  สตรีนะครับชาวบ้านก็ส่ายหัวครับ ใครเห็นก็ส่ายหัว นะชายหนุ่มก็หัวเราะเยาะนะสตรีก็ส่ายหัวโอ้ไม่ไหวเลย อะไรแบบนี้น่าสงสารจังนะครับ แต่ในทุกเสียงหัวเราะนั้นมีเสียงหนึ่งที่ดังอยู่ในหัวใจของโนอาห์ เสียงนั้นคือเสียงอะไรครับ เสียงของพระเจ้าอาเมนนะครับคืนหนึ่งนะครับเมื่อเขานั่งมองฟ้า อันเงียบงันเขาอธิษฐานว่าพระเจ้าข้าพงจะทำตามพระดำรัสของพระองค์แม้ไม่เข้าใจ พระเจ้าตรัสกับเขาในความสงบของค่ำคืนนั้นว่าโนอาห์ เราจะอยู่กับเจ้า อาเมนพี่น้องโนอาห์เราจะอยู่กับเจ้านะ และเมื่อวันที่เมฆเริ่ม ปกคลุมนะครับ หยาดน้ำแรก ของฝนเนี่ย เริ่มตกลงมา เสียงหัวเราะก็เงียบลง แต่ความเชื่อของโนอาห์กลับดังก้อง อยู่ในเรือนั้น และ พาเขารอดพ้นเขาและครอบครัวและก็สัตว์อีกทั้งหลายตามที่พระเจ้านั้นทรง บอกนะครับว่าให้ทำรอดจากน้ำท่วมโลกครั้งนั้น จึงมีเราในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ขอบคุณโนอาห์นะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา พระเจ้านะครับไม่เลือกคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เลือกคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระพรของพระเจ้าอยู่บนชีวิตที่เดิน อยู่บนชีวิตของคนที่เดินกับพระองค์ไม่ใช่ชีวิตที่ทำตามคนส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ ในโรมบทที่สิบสองข้อสองนี่ผมจำได้ดีนะครับแล้วก็ขึ้นใจเลยแล้วก็หวังว่าพี่น้องจะจำได้ว่าอย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ การทำตามคนส่วนใหญ่ก็เหมือนเราเอออห่อหมกไปกับเขาอะครับมันก็อยู่ในความหมายของการลอกเลียนแบบหรือเรา ถูกอิทธิพลของคนส่วนใหญ่ เพราะนั้นถ้าคนอื่นเขาต้องตกนรกหรือคนอื่นที่เขาจะต้องทำบาปเราจะต้องทำตามด้วยเหรอครับ ไม่นะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อฟังนะครับแม้ดูมันเป็นไปไม่ได้ แต่จะนำเราไปสู่พระพรที่เกินความคาดหมายและเกินความคิด อาเมนพี่น้องเพราะนั้นโยนาเนี่ยก็ได้เป็น พ่อของเชมฮามยาเฟตนะครับ ซึ่งก็เป็น บรรพบุรุษของเราด้วย นะครับแต่เดี๋ยวเขาจะแยกเป็นสามสายยังไง จะ เดี๋ยวในบทเรียนนะครับที่เรียนพระคัมภีร์เดิมเนี่ย เราจะได้เรียนรู้กัน นะครับสอนโดยศาสนาจารย์ดอกเตอรจารีวรรณนะครับหรือว่าแม่แดงของเรานั่นเอง ก็สำหรับพี่น้องที่ได้ติดตามอยู่แล้วนะครับในช่องของเราก็ได้อรรถรสครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะสื่อสาร จากถ้อยคำของพระเจ้าคือ โนอาห์เป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานแล้วทำไมพระเจ้าจึงโปรดปรานนะ ยังไงถ้าได้ยินได้ฟังคลิปนี้แล้วเรามา after เป็นพรกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เอ่ออยู่ภายนอกนะครับไม่ได้อยู่ใน คริสตจักรนะครับไม่ได้เป็นสมาชิกหรือมีส่วนในคริสตจักรของเราก็สามารถ after กับเราก็ได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นพรซึ่งกันและกันเราเปิดมุมมองอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราจะ เติบโตไปด้วยกันนะครับรักษาความเชื่อไปด้วยกันจนถึงวันที่องค์พระเยซูคริสต์ เสด็จกลับมารับเรา คลิปนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ